พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
กันเนาะ
ครับ
หลังจากตอนนั้นปู่ท่านฝันไปแล้ว
ครับ
นะครับ ให้ 92 หรือ 29 ไปตัวเดียว
ครับ
อันนั้นคือความฝันปู่นะ แต่เนี้ยไปเอามาใหม่ๆนะครับ สำหรับงวดนี้
ตอนนั้นสองตัวที่ปู่ฝันให้ 92
92 อันนั้นความฝันปู่ แต่ที่ครั้งที่เราเคยได้เนี่ยสามตัว
ให้สามตัว
ใช่ แล้วงวดที่แล้วก็คือจำกันได้อยู่เนาะ ไปปล่อยที่วัดนู้น ก็ได้มาตอนนั้นคือได้เป็นอะไรนะที่ยกมือนะ
625
526
526 625 ถ้าตัด
ปล่อยอยู่อุดร ปล่อยอยู่อุดรใช่ไหม
ใช่
ที่วัด
อ๋อ
งวดนี้มาแล้ว เดี๋ยวดูมือก่อน ดูมือ ดูมือ ดูมือ
ดูมือ
ดู ดู ดู
รวม รวม
รวมกันเป็นเก้า
อะไร
ฮะ
เป็นแปดตัวเนี่ย
สี่
แป
แปด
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 แปดเนาะ
ครับ
แปด
แปด
แปดแล้ว
แปดแล้วอะไรต่อ
มาอีก
มาอีก
สี่
ปึ๊บ
ก็ 89
89
89
89
89
พร้อมกันแล้ว
ปึ๊บ ซิง
สอง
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 892
892
ดูว่า สองเนาะ เก้า แล้วก็แปด
แปด
แปด
298
298 892